الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد. اللهم إنا نسألك علما نافيا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم آتي نفوسنا تقواها سكيها أنت خير من سكاها. อันตอฮ์ยวยูฮะวามูลาฮาสัลามุอะลัยกุมาระห์มะตุลลอฮิวะบรากกตุฮัล akahatuh ขอ الحمد لله فينبودي من إمان الله ونرى มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่เป็นบทเรียนต่างๆในแต่ละวันอ้างอิงแบบอย่างของท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮุอะลัยฮุสัลลัมและบทบัญญัติที่อยู่ในอัลกุรอานฮะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮุอะลัยฮุสัลลัมหนังสือตำราเล่มนี้ชื่อว่าอัดดูรุสุนยาุมี yah มินัสุนันวันอะฮ์กามิชยารี yah เป็นหนังสือที่รรววบมะดษ เละอันกุรอานอยู่ในบทต่างๆมากถึง330บทเรียนด้วยกันเพื่อที่จะเป็นการอ่านให้กับบรรดาผู้ที่มาละหมาดในแต่ละวันจนกระทั่งหมดรอบปีก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีมาเราก็มาพูดถึงในบทเรียนที่33มินอาดาบิดดูอาส่วนหนึ่งจากจัญญามารายาทในการวิงวอนขอต่อลอสบะฮานะหัวตาลาในสาระประเด็นนี้ เป็นสาระประเด็นที่บรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านได้พูดถึงในเรื่องของจรญยามารายาทในเรื่องของการขอดุอาต่อรัศมะหัวตาอาลพี่น้องสามารถที่จะไปดูในหนังสือริยดุสโอลิฮีนหน้าที่475และในหนังสือมิชกกตุนมาโซเบียเล่มที่2หน้าที่691ในหนังสืออัสกาดของท่านอิมาแันนาว,วี563และในหนังสืออันอาดาบุชร,ร้ายยะเล่มที่2หน้าที่272 ใครที่ต้องการที่จะศึกษาเพิ่มพี่น้องผู้ที่มีมานสามารถที่จะไปศึกษาในหนังสือตำราเหล่านี้ได้ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีมานอัลลอฮุบฮานะฮุวะตะอาลาได้พูดถึงนบีสกากริยาลัยฮิสซาล,ลามอิทนาดารบบะฮูเนดาอัคอฟิยาจงรับดึกถึงในขณะที่นบีสกากรียาได้วิงวอนได้เรียกตัวผู้พิบาลของเขาด้วยกับทอยคำในการเรียกที่แผ่วเบา,บานี่คือจัญญามารายาทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีมาน เมื่อเรารู้ว <halt> well ่าอัลลอฮฺซุบฮานะหัวตาละอยู่ใกล้พระองค์ทรงได้ยินคําเรียกร้องของเราไม่ต้องตะโกนให้ดังๆว่าโอ้ผู้อภิบาลของเราแต่ให้เราเรียกให้เราเรียกร้องให้เราเรียกให้เราอ้อนวอนต่ออัลลซุบฮานะหัวตาละด้วยกับถ้อยคําที่แผ่วเบาองค์การนี้อยู่ในสุรตุมารุยามองค์การที่สามแล้วอัลลซุบฮานะหัวตาละได้กล่าวว่าอุดองุรบบะกุมตัดรัววะคุฟยะอินนหุลอยุ่ฮิบุลมุอตัดิน พวกท่านทั้งหลายจงวิงวอนขอต่อผู้อภิบาลของพวกท่านในสภาพที่ต่ำต้อยในสภาพที่ท่อมตนและแผ่วเบาเพราะแท้จริงอัลลอฮฺสุบฮานะฮูวาตาลามีทรงรักบรรดาผู้ที่ละเมิดหมายถึงละเม,มิดต่อการอุทิอัลลอฮฺสุบะฮานะฮุวะตาลาละเมิดต่อ การตะโกนใส่ละซุบฮานะฮุวาตอาลาทั้งทั้งที่อัลละซุบฮานะฮุวาตอาลาเป็นผู้ที่อยู่ใกล้พี่น้องผู้ที่มีมานพระองค์ทรงตอบรับบรรดาผู้ที่วิ่งวอนขอต่อพระองค์องค์การนี้อยู่ในสุรตุนอัลอฟองค์การที่ห้าสิบห้ามีรายงานจากท่านหญิงไอชยาห์รดิยัลลอฮุอันฮะท่านได้กล่าวว่าการนะรัสูลุลลอฮฺสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมยัสตาฮิบุนจาวะมิอามินัดด้วะวยะดูมาซิวะซาลิกอัครเจหูอบูดาวด ปรากฏว่าท่านราสุนทรลลลัยรหัวสลัมรักพี่น้องผู้ที่มีอมานมีความต้องการส่งเสริมในการใช้ถ้อยคำที่เป็นประโยคสั้นแต่ได้ใจความจากคำวิงวอนจากลัสปอฮานหัวตาลาและท่านก็จะทิ้งบทวิงวอนใดก็ตามที่มันยืดยาวไม่ได้ใจความหะดิษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูด รหัสฮะดีษของท่านอิมามอบูดาววดหนึ่งสี่แปดสองท่านอิมามันนาวานมามนนะวาบีได้กล่าวว่าสายรายงานนั้นเป็นสายรายงานที่ค่อนข้างที่จะเย่ยยิดอยู่ในหนังสือริยะดุซอลิฮิหน้าที่สี่ร้อยสามสิบเอ็ดฮะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีมาลงไปดูลงไปสังเกตบทวิงวอนของท่านนาบดุมฮัมหมัดสุลลัลฮุอและฮุอซสลัมท่านนาบีเนี่ยถูกแต่งตั้งมาเพื่อที่จะใช้ถ้อยคำที่สั้น และก็ทัดรัดแต่แฝงไปด้วยความหมายที่มากมายอย่างเช่นถ้อคนะยคํบบา,าที่อรลถสุภาุบฮานหัวแต่อาลได้กล่าวว่ารบบานาอตินาฟิาาดุนยาฮัสซนะวะฟินอาคีรอติฮัสซนะวะกินาอัสบันนารโอผู้วบิบาลของเราโปรดทรงประทานสิ่งที่ดีๆในโลกดุนยาและในโลกหน้าและโปรดปกป้องเราออกห่างจากไฟนรก ลงมาดูฮะดิษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอิหม่านเป็นฮะดิษที่รายงานจากท่านแจบิบราติยอัลลอฮุอันหุทันเอก่าว่าก็ละรอสูลุลลอฮฺสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมลาตะดูอะละอาลาดิคุมวะลาตะดูอะลาอัมวาลิคุมลาตัวฟิกุมินัลลอฮิซัดันยุสอัลุฟิฮะอัตาอุนฟายัสต์จีบุลักุมรอวะหฺมุสลิมฮะดิษบทนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นฮะดิษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมรหัสฮะดิษสามพันเก้า เป็นฮะดิษที่ถือว่าเป็นมารยาทอย่างหนึ่งพี่ท้องผู้ที่มีอ ي ม ا น,นั่นก็คือมารยาทให้เรานั้นวิงวอนขอต่อรอโดยใช้เสียงที่ไม่ตะโกนใช้เสียงเบาและเมื่อเวลาวิงวอนขอต่อรอเราจะต้องอะไรมีความถ่อมตนไม่ยิงยะโสแล้วก็หลักฐานที่สามการใช้ถ้อยคํานั่นก็คือสั้นแต่ได้ใจความ แล้วก็หะดิษบทนี้พี่น้องพุทธ่มีมานก,ก็ถือเป็นจัญญามารยาทอย่างหนึ่งในการวิงวอนขอต่อละสุบฮานะหัวตละลานั่นก็คือท่านนบีได้กล่าวว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าได้สาบเช่งลูกหลานของพวกท่านและพวกท่านอย่าได้สาบเช่งบรรดาทรัพย์สินของพวกท่านบางครั้งการที่ท่านทําเช่นนั้นเนี่ยอละสุบฮานะหัวตละลาทรงตอบรับในช่วงเวลาเหล่านั้นบางครั้งสิ่งต่าง ที่พวกท่านขอจะถูกตอบรับในช่วงเวลาเหล่านั้นและอัลลอฮฺสุบฮานหัวตะอาลาทรงตอบรับให้แก่พวกท่านหากใครวิงวอนให้ลูกของเราชิบหายให้ทรัพย์สินของเราชิบหายบางครั้งพี่น้องผู้ที่มีมานในช่วงเวลาเหล่านั้นอัลลอฮฺสุบฮานาหัวตะอาลาทรงตอบรับทําให้ชิบหายจริงๆทําให้สูญเสียจริงๆด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีมานเราจะต้องอะไรวิงวอนให้แก er ่ลูกของเราเป็นคนดี ทำให้ทรัพย์สินของเรานั้นเกิดประโยชน์มากที่สุดในหนทางของละสุบหานะหัวตาละต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอมานมีฮะดีษบทหนึ่งที่ถือว่าเป็นจัญญามารยาทอย่างหนึ่งนั่นก็คือฮะดีษที่รายงานจากท่านอับดุลฮุเรตาะรอดิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าท่านอัล็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอีจ่าดอะฮะดุกุมฟฟะะลลลตกกุุนออััฮมิ فلا تقول الله م غ ซุกนีอินชิต ز ว ن ي إن ซิมอั ي ม س ي อะละ ا ์ อินนาหูยัฟอาลุมายาชะและมุครีฮะและฮุมอตตาฟะกุนอะไร hadith บทนี้ก็ถือว่าเป็นหะด i ษที่ให้เรานั้นได้ตั้งมั่นตั้งใจในการวิงวอนขอ,ขอต่อรัสุบฮานะฮูวัตตะอาลาไม่ใช่เป็นผู้ที่อะไรไม่สนใจเอาะห์จะให้ก็ให้เลาเราไม่ให้ก็แล้วแต่อย่างนี้เป็นต้นพี่น้องผู้ที่มีมานคำพูดอย่างนี้เนี่ยถ้อยคำอย่างนี้เนี่ยเป็นการไม่เคารต่ออัสุบฮานะฮูวัตะอาลา ดังที่ท่านนาบีมูฮัมหมัดส,สละละัลลัลฮวนและยสซัลัมได้กล่าวว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านวิงวอนขอต่อหรออย่าได้ใช้คําพูดอย่าใช้อย่าได้ใช้ประโยคที่ว่าโอ้พวกบิบาลของเราโอ้อัลลอฮ์โปรดทรงอภัยโทษแก่ฉันโปรดโอ้อ,โอัลลอฮ์โปรดทรงอภัยโทษแก่ฉันหากทรงหากพระองค์ทรงประสงค์โอ้พระองค์โปรดทรงให้ปัจจยยังชีพแก่ฉัน หากพระอ,องค์ทรงประสรงค์แต่ให้เราใช้ประโยคที่มีความมั่นคงแน,แน่วแน่อยากที่จะได้จริงๆโดยใช้ประโยคอื่นพี่น้องผูี่มีอิหมานอินนฮูยัฟอาลูมายาชาแท้จริงอัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวตะตาลาไม่มีสิ่งใดจะมากีดกันอัลลอฮฺอลัอลอลอฮ์ให้ได้ในสิ่งที่มันไม่เกินความสามารถของอัลลอฮ์เพราะไม่มีสิ่งใดพี่น้องผูี่มีอิหมานมันเกินความสามารถของอัลลอฮ์ดังนั้นพี่น้องบูติมีอิหมานอัลลอฮ์ให้ได้หมด ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามและมุกริหะละหูและไม่มีใครจะบังคับอัลลอฮฺสุบฮานะหัวตะอัลและไม่มีสิ่งใดที่จะเกินความสามารถของอัลลอฮฺสุบฮานะหัวตะอัลดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีม่านก,การใช้ประโยคที่เป็นความปรารถนาความต้องการอย่างแน่วแน่วแนความตั้งใจอย่างแน่วแน่เนะี่ยถือเป็นสิ่งที่มีความสําคัญและเป็นจรญยามารยาทอย่างหนึ่งการใช้ประโยคที่ว่าตาหากว่า พระอ,องค์ทรงประสรงค์ก็ให้หากพระอ,องค์ไม่ทรงประสรงค์ก็ไม่เป็นไรอย่างนี้การใช้ประโยค์อย่างนี้พี่น้องพ้ที่มีมันอยากถามว่าถ้าหากว่ามีคนเข้ามาขอแก่เราใช้ประโยคอย่างนี้พี่น้องบ่งบอกถึงว่าบุคคลที่มาขอเนี่ยไม่ได้เทคแคร์ต่อผู้ที่ให้ดังนั้นพี่น้องพ้ทธ่มีมันเช่นเดียวกันเมื่อบ่าวของรัทธิพรหาหนะฮัวตาอาลาไม่เทคแคร์ไม่ให้ความสําคัญกับประโยคที่เขาขอเลาก็จะ เมินเฉยในคําขอของเขาด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีหมาเราจะต้องอะไรมีมารยาต่อละสุบฮานะหัวตาลามีความแน่วแน่ต่อการขอต่อการอ้อนวอนต่อการวิงวอนขอจากละสุบฮานะหัวตาลาฮะดิษบทนี้บันทึกโดยหมาหมืนบุคอลีรหัสฮะดิษหกสามสามเก้าและได้บันทึกของอหมามุสลิมสองหกเจ็ดแปดต่อมาพี่น้องผู้ที่มีหมาคาว่า ลิยะซิมอันมสอาลหมายถึงอะไรจงแน่วแน่ในการขอหมายถึงไอ้ลิยะเจซิมะฟีตอลาบิฮิวายตยักกอนอันอิจาบะให้เขานั้นมีความตั้งมั่นตั้งใจในการขอในการใช้ประโยคที่แน่วแน่อัลลอ์ส่งโปรส่งให้แก่ฉันโปรส่งตอบรับดูอาแก่ฉันอย่าได้ใช้อะไรพี่น้องพูดที่มีมานถ้อยคําที่ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ส่งประสงค์เช่นนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะกระทําและจงมั่นใจว่าอัลเราสุบฮานะฮัวแต่ a า l a ทรงตอบรับอย่างแน่นอนลงมาดูคําอธิบายของท่านเชคท่านเชคได้กล่าวว่าอัลดดอาอิบะดาตุนอาซีมาตุนเชรออุลลอฮุลาฮะอาดาบันตุกอริบุดดาอียะอิลลอฮิวะตะจั่งอัลฮุอัพรอบินอิจาบะท่านเชคได้กล่าวว่าการวิงวอนขอตลอดถือเป็นอิบะดาอย่างหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่มาก อัลลอฮฺสุบฮานะฮัวตาอัลาทรงวางบทบัญญัติในเรื่องของจัญญามารยาต่างๆมากมายในเรื่องของการขอเพื่อที่จะให้ผู้ที่ขอได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺสุบฮานะฮัวตาอาลลาในเพื่อที่จะทําให้การตอบรับนั้นมันมากยิ่งขึ้นมีสิทธิ์มากยิ่งขึ้นยันบะกีลิดเดาอีอันฮิรุสุอัลเลยฮะฟดุ فمن ذ ต ك خفض الصوت لما فيه من ا ل خ د ต و ا ل ت ล ل ل หนึ่งในสิ่งที่สมควรสำหรับบรรดาผู้ที่วิงวอนขอต่อหละในการคมักคเมนในการใช้ประโยคในการเปล่งเสียงออกมาด้วยกับเสียงที่แผ่วเบาเพราะเนื่องจากว่าเสียงเหล่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอิมานมันเป็นเสียงที่จะทำให้เบาวของพระองค์มีความถ่อมตนมีความนอบน้อมมีความต่าต้อยต่อหละว,วัคติยารุนจาวาเมย มีนด,ดัววะฮุนกาลามุลกาลีนอัลละดิยาชมุนอลนัลไขรันกาซท่านได้กล่าวว่าให้คัดสรรการใช้ถ้อยคำประโยคที่สันส้นๆแต่ความหมายนั้นมันกว้างลึกหมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีมาดูอาที่สัน้นหมายถึงคำพูดที่สัน้นแต่รวมไปถึงความดีงามต่างๆมากมายกาซาลิกอละอัลมุสลิมอิยตัดเจนนาบด,ดูอาอัลนัสซ i ฮ i أو ولديه أو ماله لأنه قد يوافق ตินฟายุสต ف ي าบุล ب ل ูประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีมานจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับมุสลิมให้เรานั้นออกหางในการสาปแช่งตัวของเขาเองลูกของเขาทรัพย์สินของเขาเพราะการที่เขาทำเช่นนั้นเนี่ยอัลลอฮฺอาจทีจ่จะตอบรับการวิงวอน ในสิ่งที่เขานั้นวิงวอนขอว่ามีนันอูมูรินละดียันบากีแต่ยันนูบูฮาฟิดด้อาตะลีกูฮาบินมาชีอะลิมาฟีซาลิกามินอิซฮารินอิสติกนาอีวะอาดามินอีวาดามินอินฮาฮิฟิตตัลับประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีมาหนึ่งในเรื่องต่างๆที่เป็นจัญญามารยาทที่สมควรออกห่างนั่นก็คือในการวิงวอนขอต่อรัสปะฮานหัวตาลาการใช้ประโยคในการบอกว่า หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์เช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีหมานเป็นสิ่งที่ไม่สมควรหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์จะให้ก็ให้ถ้าไม่ให้ก็แล้วแต่อย่างนี้ประโยคอย่างนี้พี่น้องผู้ที่มีหมานอิมัชอัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่ใช่ทุกเรื่องพี่น้องผู้ที่มีหมานเพราะประโยคอย่างนี้เนี่ยพี่น้องผู้ที่มีหมานมันเป็นการเปิดเผยให้รู้ว่าผู้ที่ขอนั้นไม่แค่ต่อรัสุบฮานะฮูัตตาลเป็นผู้ที่มั <biking S 1> ่งมีไม่ต้องการพึ่งต่อรัสุบฮานาฮูัตตาลและเป็นการอะไรเป็นประโยคที่ ไม่ได้เป็นการอ้อนวอนต่อเลาะเป็นการขยันขยอต่อเลาะสุบฮานะฮูวตะตะอาลาในการขอลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีมารเกตความรู้ที่ท่านเช็คได้สรุปมีอยู่4เกตความรู้ด้วยกันเกตความรู้ที่1อิสติฮบาบุคอฟเดซซอ์ติฟิดดุอาลิมาฟีฮิมินัตตะซัลลุนวัลคุดูอัลิลลาห์ส่งเสริมให้ใช้ถ้อยคําที่แผ่วเบาในการวิงวอนขอต่อเลาะเพราะคําหรือประโยค หรือน้ำเสียงที่แผ่วเบานั้นมันจะทำให้บุคคลหนึ่งเป็นผู้ที่ต่ำต้อยเป็นผู้ที่ถ่อมตนต่อลัศมีห้านหัวตาลาเกิดความรู้ที่สองพี่น้องผู้ที่มีมันอิสติฮบะบุดุอาบีเจาว่า,วามีอินกาแลมว่าฮุวเลติยาจุมาอุนไครรันกาซีรอฟีกาลีมาตินกอลีละส่งเสริมให้เราคัดสันประโยคขอดุทิศต่อลัศมีห้านหัวตาลาที่เป็นประโยคสั้นๆแต่แฝงไปด้วยอะไร ความดีงามมากมายในการใช้ถ้อยคําที่สั้นๆแต่ได้ใจความเกตความรู้ที่สามพี่น้องพุทีมม่มีมาอตัตตะซีรูมินดัวอินอิงซานอะลาัสีฮิเอามาลีฮิเอาวัลาดิฮิเตือนให้ออกหาก่างจากการวิงวอนของบุคคลหนึ่งบุคคลใดในการสาบแช่งต่อตัวของเขาทรัพย์สินของเขาหรือลูกหลานของเขา สาระประเด็นที่สี่พนองผู้ที่มีม่านวูจูบุญอัสมิฟิดดวงว่า adam ีตัลีกิหิบมาชชีอัลีอันนะห ل ك ยุชีรูบี adam อิหติมาบิฮีบินมัตลูบว่าฟุนอิฟติการีอิลลอฮฺประการนี้ก็ถือเป็นประการที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตั้งมั่นตั้งใจในการวิงวอนขอต่ออัลละและไม่ใช่ประโยชนที่เป็นการไม่เทแค่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือใช้คำว่าอินชาอัลละเพราะ ประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีมานมันจะทำให้รู้สึกว่าเขาไม่มีความสนใจหรือให้ความสำคัญต่อสิ่งที่เขาต้องการที่จะได้และเป็นการอะไรเป็นการฉายภาพให้เห็นว่าตนเองนั้นไม่เป็นบุคคลที่อ่อนเอต่อรัสุภาหานหัวตาลาเป็นเป็นบุคคลที่อะไรยิงยะโสจะให้ก็ให้ไม่ให้ก็แล้วแต่ อย่างนี้พี่น้องพุทีิมีมาประโยคอย่างนี้ถือว่าเป็นประโยคที่ไม่มีมารยาทต่อรัศมีห้าหัวตละลาลงไปดูในหนังสือฟาตาวาของท่านอิบนูอุสไมเล่มที่ 1, หนึ่งนาที่90และ91และในหนังสือการอธิบายกิตาบุตโตฮีตที่พูดถึงถ้อยคําที่ว่าอัลลอฮ์มักฟิรลีอิงชิตอัลลอฮ์โปรดทรงอภัยโทษถ้าหากว่าพองค์นั้นทรงประสงค์ในหนังสือฟาตุนบารีเล่มที่11หน้ดาที่139และท่าน อิบนออับดินบัตท่านได้พูดถึงว่าประโยคนี้ไม่อนุญาตในการในการใช้ในการอะไรวิงวอนขอตลอดสุภาณนะหัวตาละประโยคนี้พีพ่น้องผู้ที่มีมารบรรดานัวิชาการได้ให้น้ำหนักว่าเป็นถ้อยคำที่น่ารังเกียจเพราะเป็นถ้อยคำที่ไม่เกิดประโยชน์พีพ่น้องผู้ที่มีมารบ่งบอกถึงอะไรมีหดษที่พูดถึงอะไรหดษที่พูดถึงการอิสติคอระให้เรานั้น ขอในสิ่งที่เป็นความดีงามที่ดีที่สุดดังนั้นเนี่ยการที่เราใช้ประโยคอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการไม่เทเแครต่อรสุะฮ์นาหัวตาลและเสียมรยาต่ออัลลอฮฺสุบฮานะห์วตาละก็อินชาอัลลอฮ์ในขราวหนะ้าเราก็จะมาพูดถึงบทเรียนที่34อัดดัวบ oh ิซาะรินไยบการวิงวอนที่รับตาคน การวิงวอนขอต่อรัศพานหัวตาลาในสถานที่อะไรพี่น้องพุทีิมีมาสถานที่ที่ผู้คนนั้นไม่รู้ว่าบุคคลนั้นเนี่ยขอดุอาให้แก่บรรดามุสลิมีหรือพี่น้องของเขาขอดุอาให้แก่เราพี่น้องพุทีิมีมาที่เรานั้นไม่รู้ว่าเขาขอดุอาให้แก่เราเหมือนเราเห็นพี่น้องของเราเดินอยู่บนถนนเราก็ขอดุอาให้เขานั้นประสบกับความความดีงามต่างๆมากมายโดยที่เขาไม่รู้ตัว ด้อาอย่างนี้พี่น้องผู้ที่มีหมานถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสําคัญเช่นเดียวกันพอเราสุบฮานหัวตะลาทรงตอบรับใครที่ต้องการที่จะให้ดูอาของเรานั้นดูอาของเขานั้นตอบรับเขาจะต้องขอดูอาให้แก่พี่น้องของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวนี่คือประโยคหนึ่งที่อยากที่จะนําเรียนให้พี่น้องผู้ที่มีหมานทราบถึงความสําคัญของการวิงวอนขอตะลาสุบฮานหัวตะลา ให้ผู้อื่นโดยที่บุคคลเหล่านั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเราขอดูอาให้แก่เขาก็อิฉันเราในขราวนาเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยกับอบิลลอฮ์ตอฟิกวันฮิดายาอุสซลามุอะลัยกุมวะระห์มะตุลอฮิวะบเระกาตุ